สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม เอ็ม ไอ อาร์ โฟร์ เหมือนเดิมนะผมหรือ Mir โฟร์ ที่เรารู้จักกันนะครับผม อ่า เรามาดูนะผมตอนนี้ที่หน้า อ่า ล็อกอินเข้ามาผมมีการประกาศเกี่ยวกับ อ่า การอัปเดตวันที่ สิบเก้า หรือวันอังคารที่จะมาถึงเนี่ยนะครับผม ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีนะผมสำหรับการที่จะไม่มีบอทแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผม คือตรงเนี้ยครับผมเขาเขาจะ จำกัดสิทธิการเข้าถึงเหมืองแร่ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ โดยบอทนะครับผมสามารถเข้าเหมืองแร่ได้แค่ชั้นหนึ่งนะผมของเมืองบิชอน การที่จะเข้าชั้นสอง สาม สี่นะนะผมต้องทำอ่าเกี่ยวกับ quest ลึกลับนะผมเพื่อปลดศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะผมอย่างน้อยต้องเป็นเลเวลสามนะครับถึงจะสามารถเข้าอ่าเหมืองบิชอนสอง สาม สี่ได้ แล้วก็จะมีหุบเขาอสรพิษนะผมตรงนั้นต้องทำอ่าเหมือนจะเป็น หอคอยพิชิตมั้งผมต้องทำให้ถึงเลเวลหกส่วนหุบเขาจันทาโลหิตนะครับผมเราสามารถเข้าได้ตอนเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับโดยเบื้องต้นวันนี้ผมจะพามาทำ quest นะครับผมเพื่ออ่าปลดนะครับนี่ ผมยังไม่ได้ปลดนะผมเลเวลสองอยู่เนี่ยศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์เลเวลสองต้องปลดเป็นเลเวลสามนะครับผม หลังจากอัปเดตวันที่สิบเก้านี้นะครับ อ่าถ้าไม่เอ่อถ้าไม่อัพศาลเจ้าให้เป็นเลเวลสามใช่ไหมผมเราไม่สามารถเข้าเหมืองบิชอนชั้นสอง สาม สี่ได้แล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ผม quest เขาวัวเนฟาริผมอ่าไม่ได้ทำเนี่ยผมไข่มุกปีศาจวัวผมผมติด quest นี้ quest เดียวนะผมวันนี้ผมจะมาทำให้เสร็จเลยนะผมจากที่ผมทิ้งไว้นานโดยวันนี้ผมจะพาไปทำอย่างรวดเร็วนะผมขั้นแรกครับผมเราต้องเข้าไปที่สุสานปีศาจวัวเลยนะครับ หลังจากนั้นเราอ่ากดเปลี่ยนระดับผมเปลี่ยนระดับความยากนะผมไปอีกขั้นนึงนะครับเราก็จะเห็นในแผนที่จะมีจุดสีม่วงเราต้องไปตรงนี้นะครับ คือเนื่องด้วยตอนนี้ผมติดหัวแดงอยู่ผมวาร์ปไม่ได้นะครับผม พอดีเดิน quest แล้วลืมเปลี่ยนโหมดนะผมเป็นโหมดสันติไปสกิดคนเลเวลน้อยตายครับผมนี่ เผลอแป๊บเดียวสี่ตัวครับเลเวลเยอะแล้ว โอเคถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดไปตอนที่ไปถึงเลยนะครับ นี่ครับพอมาถึงเราต้องเจออ่าตัวนี้นะครับผมแล้วก็คุยกับมันนะครับอ่าพอคุยเสร็จเราก็จะได้เบาะแสแรกมาครับผม โอเคไอเรื่องเบาะแสเนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่า quest เนี้ยผมจะพาไปแบบรวดเร็วนะผมพอเราขึ้นไปชั้นสองนะครับ เนี่ยเราต้องมาซื้อหีบตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องซื้อครับคุยไปก่อน โอเคเราคุยไปเรื่อยนะครับ เขาก็จะให้เราไปเนี่ยในแผนที่ตรงที่ผมติ๊กไว้นะไปกำจัดมอนนะผมสิบตัว ครับ เห็นไหมครับผม มันก็จะมี quest เหลืองๆขึ้นเนาะ เปลี่ยนโหมดสันติก่อนเดี๋ยวเผลออีกเดี๋ยวลบเยอะกว่าเดิม โอเคใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมต่อไปใช่ไหมครับผมเราก็กลับไปที่อ่าตัวเดิมนะผมตัวที่เรารับ quest มาเมื่อกี้เป็นคนแก่ที่อยู่หน้า warp นะครับผมแล้วเราก็ซื้อหีบครับผมเพื่อมาเปิดอ่าเนี่ยครับผม ผ่านละเราก็ต้องซื้อหีบตรงนั้นครับผมเนี่ยเราก็จะมาเปิดเนี่ยนะครับ เปิดปุ๊บเราจะได้แผนที่เห็นไหมครับผมแผนที่เรากดใช้แผนที่เลยนะครับผม โอเคพอกดแผนที่ปุ๊บเราก็จะผ่านเบาะแสต่อไปครับ พอผ่านตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมเรากลับไปที่ชั้นหนึ่งที่เดิมผมที่เราคุยกับอ่า เอ็น พี ซี ตัวแรกที่เป็นกอบลินนะครับเนี่ยกดเปลี่ยนระดับความยากไปไปจุดเดิมนะครับ พอมาถึงปุ๊บใช่ไหมเนี่ยถึงจุดเดิมปุ๊บเราไม่ต้องโดดข้ามไปครับผมเราเดินลงไปข้างล่างข้างล่างจะเป็นน้ำลงไปตรงเนี้ยไม่ตายครับ ลงไปมันก็จะพาเราว้าไปอ่าถ้ำใต้น้ำผม โอเคครับพอมาถึงไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม quest อ่าเบาะแสอันเนี้ย คือให้เราโดดข้ามไปหามอนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็กำจัดหนึ่งร้อยตัวนะครับ เข้าผิด เนี่ยครับผมเบาะแสจะขึ้นเลยครับผม in progress ศูนย์ทับหนึ่งร้อยเนี่ยครับผมข้ามไป นี่ก็จะมีมอนโง่ๆครับผมให้เราตีผมโดดเลยมา เนี่ยครับผมข้างบนนี้นะ เราจัดการเคลียร์มอนให้ได้หนึ่งร้อยตัวนะครับ โอเคครับผมใกล้เสร็จแล้วนะผมพอครบหนึ่งร้อยตัวใช่ไหมครับผม เดี๋ยวทาง quest นะครับเดี๋ยวจะพาเรา warp ไปอีกมันเป็นมันเป็นเป็นเนื้อเรื่องนะครับผมมันจะพาเรา warp เข้าเนื้อเรื่องเลยเนี่ยผ่านแล้ว ปุ๊บมันก็จะตัดเราไปเข้าเนื้อเรื่องครับเหมือนเดิมครับกำจัดมอนให้หมดห้องแค่นั้นเอง โอเคครับผมระหว่างนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องอ่าเหมืองขุดแร่เนาะ ผมมองว่าทีมงานเขาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะผมเขาไม่สามารถกำจัดบอทอ่าหรือโปรที่วิ่งขุดแร่ได้นะผมผมเชื่อว่า สุดท้ายแล้วนะครับผมเหมืองหุบเขาบิชอนเลนลับนะผมยังไงผมก็เชื่อว่ายังไงก็กลับมาเป็นเหมืองบอทเหมือนเดิมนะครับ เหมืองที่เราควรไปขุดก็น่าจะไปเป็นหุบเขาอสรพิษนะครับ โอเคกำจัดหมดห้องแล้วนะนี่ครับผมมันจะพาเราดึงเข้าเนื้อเรื่องแล้วก็เจอตัวนี้ครับ เราแค่กำจัดมันนะครับผมพอกำจัดเจ้าบอสตัวนี้ได้แล้วเราก็ผ่าน quest นะครับ เมื่อผ่าน quest ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับผมเราก็จะไปอัพ อ่าศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับให้เป็นเลเวลสามกัน เพื่อรอการอัปเดตวันที่สิบเก้าที่จะมาถึงเนี่ยครับผม โอเคผ่านเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมคงมีแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ